ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้างเดอะมอลล์ งามวงษ์วานนะครับ ก็ เป็นวันศุกร์นะฮะก็มาดูของเล่น นะครับเลโก้ เดอะมอลล์งามวงษ์วานของเยอะอยู่นะครับ ใครสนใจเข้ามานะ ที่ ย่านงามวงศ์วาน เลโก้อะไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลโก้ยลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ เลโก้เฟรน น่ารักนะ ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูลายของเลโก้ มาเวลดีซีมีป่ะ นินจาโก โอ้ว้าว Iron Man Infinity Saga เป็นตัวแบบ Iron Man แบบตัวสมส่วนนะ เออ โอ้มีมีไฟด้วย นี่เป็น part ไฟของเลโก้ นะครับ ราคานั้นหรือ อืม ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> อ่ะดูกันก่อน น่าจะพันกว่าบาทแล้วมั้ง นะ ตัวแบบเนี้ย Iron Man มา Iron Man อ่า figure Mark สี่สิบสองหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มีอยู่ทั้งหมด สามกล่องด้วยกัน Iron Man ใช่ไหม Mark สี่สิบสองเนาะ ลาย Infinity Saga Star Wars แล้วก็ลายฮิตงั้นเนี่ย ซุปเปอร์มาริโอ นี่สามร้อยเจ็ดสิบบาท เป็นพวก part กระปุกกระปิก เออ มาเวลมีแค่ไอรอนแมนนั่นเหรอ เลโก้ซิตี้ เลโก้เทคนิค อืม นะครับก็บางทีอาจจะหลงหูหลงตาไปบ้างนะ นะครับใครสนใจมาเดินดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผ่านไปที่ ส่วนต่อไปดีกว่า นี่ก็เลโก้โอ้ยเยอะเหมือนกัน เลโก้เลโก้ เลโก้ดิสนีย์ นะครับ โอเค หันกลับมา ตุ๊กตามูหลันนะ มูหลัน จะใช่อะไร นะครับเอาใจเด็กผู้หญิงมั่งถึงเด็กผู้หญิงจะไม่มาดูช่องนี้เลยก็ตาม <laughs> เจนโพนี่ ตึนตึนตึน Star Wars Star Wars Luke Skywalker อ่า Transformer Transformer More than meet the eyes อันนี้เป็นโอ้โห Megatron ทำไมเดี๋ยวนี้มันเปิดกล่องเปิดแบบนี้พี่ไม่ชอบเลย มันสามารถจับได้เล่นได้แต่ว่าถ้ามันอยู่นานไปมันจะเก่าใช่ไหม นะครับให้จับสัมผัสข้างในได้เลยนะ อืม
มีมาห้าลูก แต่ตอนนี้ไม่แทบไม่เหลือแล้วอ่ะ
Transformer Cyberverse อ่ะ Marvel Legends โอ้โห Eternal <laughs> ตัวใหญ่อันนี้เรียกไททันฮีโร่ใช่ไหม แหมหล่อใช่ พระเอกนางเอกเรียกว่าพระเอกหรือเปล่า นะครับหน้าตาก็สวย อะไร Eternal อ๋อ เป็นอุปกรณ์ ยิงอาวุธนะครับ roleplay นั่นเอง ไทก้า อ่า เฮอร์คิวลิส สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนตัวปกตินะตอนนี้หายากมาก ราคาสูงด้วย ไม่มีนะ ตัวสีฟ้าทั้งหมด นะครับ สไปเดอร์แมน ตัวสีฟ้าทั้งหมดนี่ก็เฮอร์คิวลิสทั้งแถว Eternal แล้วมาเวลเลเจนนี่พี่เห็นได้นี่ครบเลยเนี่ย นะครับ แหม อันนี้ชื่อไอคาลอสใช่ไหม พันสองห้าสิบ ดูแล้วครบไหม น่าจะครบ นะ ก็ตัวร้ายก็มีด้วยนะ เรียกว่าตัวร้ายแล้วกันนะครับเจ้านี่ โครนะโครก็ พันเจ็ดอืมตามราคาตามความใหญ่พันเจ็ดเก้าสิบห้า อืมครบไหมล่ะ มันจะขาดนะไม่ครบหรอกสามสี่ เจ้าตัวแสบ <laughs> อ๋อมีบัฟด้วยนะครับบัฟก็เป็น คนนี้ชื่ออะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้ชื่อตัวละครเขาเยอะมาก นะครับทั้งหมดนี่ทั้งนี้นะ แต่พี่ชอบที่ ทั้งหมดมาจากเรื่องเดียวกัน เป็นอะไรที่เจ๋ง ไม่มี comic มาปน เพราะตัวละครเยอะด้วยมั้ง หก หกตัวแล้วก็เป็นบัฟตัวนี้ได้อีกตัวนึงเฮ้ยไม่ใช่บัฟตัวนี้เจ็ดตัว ครับนี่ยานเลย อ๋อเป็นอุปกรณ์อีกแล้วนะก่อนเล่น roleplay ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดอ่ะครบดีว่าครบเจ็ดเลย เดี๋ยวนี้เหลือกล่องเดียว นี่บัฟคุณคนนี้ครับ เหลือกล่องเดียวนะเจ๋งน่าจะขายดี นะครับ ดรูอิกใช่ชื่อว่าดรูอิกป่าวะใช่ดรูอิกนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดครบแหละ เจ็ดแล้วก็ตัวร้ายนั่นตัวแปดตัว นะครับหน้าสวยมาก มีขี้แมงวันตรงปากด้วยนั่นนะทำความละเอียดด้วยเลย เห็นไหมทางซ้ายเนี่ย คือตัวละครก็มีขี้แมงวันที่ปากด้านบนไง นะครับแต่สวยคนนี้สวย เคยเล่นมาเวลมาเรื่องหนึ่งตอนนั้นเป็นเอเลี่ยนนะผิวสีฟ้าที่อะไรไม่รู้น่าจะจากการเด้นน่าจะกาแล็กซี่ป่ะ นะครับ เออ ใช่มีตัวพิเศษอีกตัวหนึ่ง แต่ที่นี่ไม่มีวางขาย นะครับ ก็ไม่เยอะนะ ถ้าจะเก็บ อ่า Eternal Marvel Legend เนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ถ้าก็ไม่เยอะนะเฉพาะ Marvel Legend เนี่ย นะครับ ถ้าจะจัดก่อนก็น่าจะเอานี่นะหนึ่งสองแล้วก็ตัวปีศาจ นะครับ แล้วแต่นะ มีมีอัตราเฉลี่ยอยู่ที่สองกล่องที่เหลือหนึ่งกล่องสองกล่องสองกล่องสามกล่อง สามกล่องนะครับสามกล่อง นะ แต่มีบางแบบนี่แบบเดียวละตัวเดียวละ โอเคนะ อืมโอ้ Transformer อืม อืม Transformer อืม Transformer ขายดีเนี่ย เหลือไอ้พวกกระดูกนี่พี่ไม่สนใจเลย อ่า นะครับ Marvel Legend Mystic อ่า From อ่ะต่อดีกว่า นะครับ Hot Wheels นะ Hot Wheels Hot Wheels Hot Wheels แปลว่าล้อร้อน อืม อันนี้มาจุเรก นะครับมาเลือกกันดูนะสำหรับสายรถเหล็ก นะครับ โอ้นี่กระบะ เซลก็มี มาจอเรต อันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในกระบะนะก็มาคุยกันเอาแล้วกัน นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาเมนไรเดอร์ รถเหล็ก โอ้รถชินจัง อ่าสี่ร้อยเก้าสิบบาท มี figure ด้วย น่ารักดี พี่ก็ เรียกว่าเป็นแฟนชินจังคนหนึ่งชอบอยู่ นะฮะ ราคาสี่ร้อยเก้าสิบ น่ารัก น่ารัก ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ดราก้อนบอลดราก้อนบอลเอชดี อืม นะครับ สนใจตัวไหนก็มานะ เยอะอยู่นะที่เนี่ยสำหรับดราก้อนบอลน่ะ อืม นะครับ มีนั่นด้วย อืมสำนักประลองนี่ราคา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทว้าราคาใช้ได้เลย เกือบ สามพัน ไรเดอร์ อืม มีนี่ด้วยนะไอ้ My Hero Academy ครบเลย
ก็รอตั้งแต่เที่ยงนะ ไม่อ่าน เด็กขา
คงเดี๋ยวดูต่ออีกสักพักนะ แต่ว่าพี่คงจบคลิปมันเดี๋ยวไปผ่านตรงเบนเทนหน่อย <laughs> แม่งไม่มีเข้ามาเพิ่มเลย เออ ไม่มีตัวใหม่ๆเข้ามาเลย ตัวนี้ที่ขายไม่ออกนะที่เหลืออยู่อ่ะ นะ แต่ถ้าใครยังไม่เก็บตัวไหนก็มาจัดแล้วกันนะสำหรับเบนเทน นะครับ โอเคนะฮะ ที่ เดอะมอลล์ งามวงษ์วาน See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.